สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปนะ น่าจะเป็นคลิปที่3แล้วทีนี้ จะโฟกัสนะครับในเรื่องของ ปริมาณและก็จำนวน นะ เหรียญที่เอามาลงขายเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยที่สนใจจะเช่าเนี่ยนะครับ ได้ดูกันนะ คือเอาแบบว่า ง่ายๆอ่ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนะราคาก็ที่ผมเขียนให้ เท่ากันทุกเหรียญ ทุกหลวงพ่อนะที่เอามาลงในคลิปนี้ ราคา 450 บาท ราคา 450 บาทนะครับ มีก็ตามจำนวนที่วางนะเดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละเหรียญทีละเหรียญ นะครับทีละหลวงพ่อ นะครับใครสนใจหลวงพ่อองค์ไหนหรือว่าศรัทธาหลวงพ่อท่านใดก็ นะครับก็ แอดไลน์เข้ามาตามที่ผมให้ไว้หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับราคา 450 บาท นะครับ 450 บาทพร้อมส่งนะ พร้อมส่งถ้าไม่ดีถ้าไม่แท้ถ้าไม่ใช่ คืนเงินเต็มจำนวนส่งพระกลับมาแล้วคืนเงินนะครับ เอาแบบนี้จะได้สบายใจกันนะท่านส่งไปแล้วท่านดูแล้วชอบท่านโอนเงินมาซื้อผมส่งของไปให้ท่านท่านได้รับแล้วท่านบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ตรง มันไม่ถูกต้องตามที่ ดูในช่องไลฟ์ดูในช่อง YouTube ของผม นะยินดีนะครับส่งกลับมา เราก็คืนเงินให้ท่านไป นะเอาแบบสบายๆกัน นะแต่ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับพิจารณาให้ใช่ว่าถ้าชอบก็สั่งมาถ้าชอบแล้วก็โอนเงินเข้ามาแล้วก็ แอดไลน์กันเข้ามาแล้วบอกที่อยู่บอกอะไรกันเอาง่ายๆนะวันนี้เรามา แนะนำเหรียญที่หนึ่งกันก่อนนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่ออุตตมะนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม หลวงพ่ออุตตมะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญสตางค์นะครับปีลึกนะปี20กว่า เห็นไหมปี21สวยนะครับนี่สภาพแดงเลยสภาพยังแดงๆอยู่เลย พระ40กว่าปีนะ40กับ50ปีนะครับสภาพแดงๆนะเอาพุทธคุณนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ นะเหรียญที่หนึ่งผ่านนะครับเนี่ย เหรียญที่หนึ่งผ่านนะอันนี้มีอยู่จำนวนประมาณ2เหรียญเพื่อนเนี่ยมี2เหรียญนะใครจองได้จองก่อนมี2เหรียญนะครับ ต่อไปครับต่อไปครับ นี่ อีกรุ่นหนึ่งหลวงพ่ออุตตมะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเจดีย์รุ่นมั่นคงที่สุดอันนี้ปี 2524 นะครับปี 2524 แล้วห่างกันอยู่ประมาณ3ปีนี้ท่านหลวงพ่อนะ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นนะ อันนี้ก็450 บาทมีอันรุ่นนี้มีอยู่3เหรียญรุ่นนี้มีอยู่3เหรียญนะสวยๆเลยเพื่อน ใครเป็นผู้ศรัทธานะครับ อันนี้เหมาะกับนะเล็กๆอย่างนี้ผมว่านะห้อยคอสตรีหรือลูกหรือเด็กเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยดีมากเลยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีมากเลยนะครับหลวงพ่ออุตตมะนะมีอยู่3เหรียญรุ่นนี้มี3เหรียญเพื่อนๆจองได้จองเลยเหรียญละ450 บาท450 บาทนะครับ450 บาทไม่แพงนะครับของหายากปีลึกๆอย่างนี้นะ40 ปีแล้วอ่ะเกือบ50 ปี นะโอเคต่อครับต่อครับมาที่อีกเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อ นะเป็นเหรียญหลวงพ่อ เขาเรียกว่าอะไรหลวงปู่จันทร์หลวงปู่จันทร์เขมิโกเขมิโยนะครับวัด อะไรอ่ะนะ วัดอะไรเอ่ย หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพครับนครพนมนครพนมปีนี้ปีลึกนะเนี่ย50 ปีแล้วพระองค์นี้ครับ สภาพสวยอย่างนี้แดงๆอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหม สวยมากสวยมาก นะครับรีบเลยครับใครเป็นสายนครพนมสายลูกศิษย์ศรัทธาหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพครับรุ่น1รุ่น2รุ่น3ไม่ต้องพูดถึงของท่านแล้วเพราะว่าไปไกลมาก นะโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งนี่จับต้องไม่ได้เลยแพงมากนะครับแต่ว่าเอาเนี้ยเอารูปเหมือนท่านอีกรูปหนึ่งนะครับปี16นะทองแดงที่สวยอย่างนี้นะ หลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพครับ นะครับสวยๆครับ450 บาทครับ450 บาทเพื่อนๆ450 บาทใครได้ก่อนเอาก่อนนะครับมีอยู่5เหรียญนะรุ่นนี้มี5เหรียญเพื่อนๆที่สวยเหมือนกันเลย นะครับ นะ มีอยู่เหมือนกันสวยเหมือนกัน5เหรียญนะครับมี5เหรียญนะมี5เหรียญนะ รุ่นนี้มี5เหรียญจำให้ได้นะครับมี5เหรียญผมมีอยู่5เหรียญนะใคร จองก่อนได้ก่อนนะครับ450 บาทครับ พุทธคุณนะครับ เมตตามหานิยมอย่างมากแคล้วคลาดปลอดภัยครบด้านเลยนะครับหลวงปู่จันทร์นะ ครบนะครับ พุทธคุณครบนะครับ นะเมตตาค้าขายนะครับโอเคครับอันนี้มี5เหรียญนะหลวงปู่จันทร์นะ หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพมี5เหรียญเพื่อนๆใครเอาก่อนได้ก่อนนะจองก่อนได้ก่อนนะ 450 บาทเท่านั้นครับ450 บาททุกรุ่นเลย ทุกรุ่นทุกหลวงพ่อ นะครับ โอเคเพื่อนมาต่อเพื่อนมาต่อ มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อคูณครับ นะมีโค้ดด้วยนะครับ450 บาทสวยมากเนี่ยหลวงพ่อคูณปลุกเสกอธิษฐานจิตให้นะครับเพราะว่า หน่วยงานที่เขามาทำเนี่ยก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิฝ่ายผลิตนะครับแห่งประเทศไทยนะครับเป็นหน่วยงานที่ใหญ่มากนะฮะฝ่ายนะครับ แล้วก็ให้หลวงปู่เนี่ยนะครับอธิษฐานจิตสร้างปี39คิดดู30 ปีแล้วครับ30 กว่าปีแล้ว30 ปีแล้วเห็นไหมมีโค้ดด้วยนะพระพวกนี้มีโค้ดถ้าเมื่อไหร่มีโค้ดที่ผมบอกอ่ะ มันจะมีการควบคุมแล้วก็ นะดูแลนี่สวยมากสวยมากเพื่อนนะมีอยู่5เหรียญเหมือนกันมี5เหรียญเหมือนกันนะ สภาพสวยเหมือนกันหมดเลยสภาพที่สวยอย่างนี้เลยครับ นะนี่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเป็นคนออกนะเป็นผู้ให้ผู้จัดสร้าง หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับท่านเป็นผู้อธิษฐานจิตท่านหลวงพ่ออธิษฐานจิตให้นะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าทุกคนมีเก็บเงียบเลยเก็บเงียบกันเลยไม่มีใครออกมาให้เห็นเลยนะ450 บาทใครจองก่อนได้ก่อนครับมี5เหรียญเหมือนกันมี5เหรียญครับมี5เหรียญเหมือนกัน นะ เพื่อนๆเห็นแล้วก็นะครับ add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามาอยากดูภาพเพิ่มเติมนะครับ นะ หรือจะเหมาไปทั้งหมดราคาอาจจะลดลง ได้ถ้าเพื่อนเหมาว่าเอาไปทั้งหมดเลยตรงนี้อาจจะมีการลดราคากันไปได้ นะครับ นะ โอเคไหมดีไหมเพื่อนต่อไปครับอีกเป็นย่อยๆอีกองค์หนึ่งนี่ก็หลวงพ่อขุนนะ หลวงพ่อขุนนี่ท่านเก่งนะครับเป็นพระเกจินะครับปี36นะออกหลวงพ่อขุนเนี่ยเก่ง นี่ก็เกจิ ดังของจังหวัดนครราชสีมาอีกท่านหนึ่งนะครับวัดตะโกนะ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานี่ออกปีลึกเหมือนกันปี36นะครับ30ปีแล้ว30กว่าปีแล้วสวยครับดำยังสีม่วงๆเลยเห็นไหมเนี่ยคือพระสวยหายาก พระสวยๆอย่างนี้นะครับสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับขึ้นคอก็สบายใจสวยงามนะเนี่ยมีอยู่2เหรียญ มี2เหรียญครับ450 บาทครับ450 บาทมี2เหรียญเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากสวยมากสวยมากเหรียญท่านแบบสมบูรณ์สวยคมกริบเลย สีม่วงเลย นะหายากนะหายากนะ หายากนะโอเคต่อไปครับต่อไปครับ อีกเหรียญหนึ่งครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับนะหลวงพ่อแกะนะครับหลวงพ่อแกะอายุครบ5รอบนะรุ่นนี้มีประสบการณ์ครับ อันนี้แบบโอ้โหกระไหลทองสวยมากนะผมชอบนะ สวยกว่ารุ่นที่บอกว่าเป็นรุ่นแรกอ่ะเป็นรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นนี้สวยนะออกกระไหลทองเห็นไหม ออกกระไหลทองเห็นไหม แล้วมีพื้นลงยาด้วยนะครับเหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับเหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับหลวงพ่อแกะ นะหลวงพ่อแกะ ท่านก็เก่งพระเกจิ สายเหนียวเหมือนกันมีพุทธคุณมีประสบการณ์นะครับหาข้อมูลใน Google ได้450 บาทครับสายเหนียวสายเหนียว450 บาทเหมือนกัน นะครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นสายอีสานครับหลวงปู่ชมครับ นะเพื่อนๆเห็นไหมครับหลวงปู่ชมเหรียญสภาพที่สวยอยู่เลยนะครับ นะเหรียญสภาพที่สวยปี46ก็20 ปีแล้วนะครับ หลวงปู่ชมท่านก็เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานนะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มั่น ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะสายทอดๆกันมานะ สวยครับสภาพสวยมากสภาพสวยมาก450 บาทครับใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ท่านใดเกจิท่านใด นะ แอดไลน์เข้ามาหรือโทรมาสอบถามราคากันนะครับราคานี้ชัดเจน450 บาทอยู่แล้ว นะครับ รีบนะครับรีบเลยบางทีท่านอาจจะไม่ทันเพื่อนๆเขาบางทีเกิดเพื่อนเขายกไปหมดก็หมดเลยนะ ยกไปหมดหมดเลยนะครับยกไปหมดหมดเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้คลิปที่3ในการขายพระนะในการที่จะไลฟ์ขายสินค้าพวกนี้ ท่านเจอท่านรีบเก็บเลยนะท่านเจอท่านรีบเก็บนะครับโอเคสวัสดีครับ